สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ อ่าอยู่กับผมครับฟาร์มเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้ ลงปุ๋ยแล้วนะครับนี่ ปุ๋ยแพงนะครับ ก็เลยลงไม่เยอะนะครับ พอจะได้ขายครับ ยูเรีย ตากระต่าย ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีเจ้าเดียวครับที่ทำยูเรียนะครับ คือกระต่ายนะครับ ตอนนี้เจ็ดร้อยกว่าบาทแล้วนะครับ ถ้าไม่อยากเสี่ยงก็ไม่ต้องลงนะครับ สำหรับปุ๋ยนะครับขึ้นทุกอย่างเลยครับปุ๋ย ก็แจ้งว่าจะขึ้นอีกนะครับนี่อีกสองสามวันนี้ก็จะขึ้นไปที่เจ็ดร้อยสามสิบบาทนะครับ ใครพอมีเงินตุนไว้ก็ตุนไว้เลยนะครับ แต่ของผมน่าจะ เอาแค่นี้ดีกว่านะครับ ถ้าฟ้าฝนเป็นใจก็ขายได้นะครับแต่ถ้าฝนไม่ตกก็ขายไม่ได้อย่างว่าแล้ว กำไรมันก็ไม่เยอะนะครับอยู่ที่เราจะบวกสู้กับ เจ้าใหญ่ๆเขาได้ไหมครับเราก็บวก ยี่สิบสามสิบนะครับประมาณนั้นครับไม่เกินนี้หรอกกำไรปุ๋ย ครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นปุ๋ยนะครับขายปุ๋ยก็ไปขออนุญาตนะครับร้อยหนึ่งนะครับ ถ้าไม่มีใครแจ้งก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้ามีคู่แข่งแจ้งว่า เราไม่ได้จด การขายปุ๋ยก็อย่างว่านะครับต้นปรับ หลายพันนะครับ ก็ ยูเรียนะครับสีน้ำเงินสีฟ้าครับ แพงกว่าเขาเลย อ่า สังกะสีก็แพงนะครับ สังกะสีก็ฟุตละยี่สิบสองบาทแล้วนะครับนี่ ขายยากนะครับแต่ ก็ออกเรื่อยๆนะครับนี่ ออกเรื่อยๆพอจะมีไว้ขายนะพอลูกค้ามาถามก็จะพอขาย สองสามแผ่นสี่แผ่นเนี่ยเราก็ขายได้ครับ หัวอาหารก็ขายดีนะครับหัวอาหารหมู อาหารวัว ตอนนี้วัวก็มีโรคระบาดนะครับ ก็พยายามดูเนี่ยนะครับ อันไหนขายได้ขายเลยนะครับไม่ขายดีเหล็กก็แพง อ่ามีแนวโน้มว่าเหล็กจะลงนะครับ <coughs> มีแนวโน้มว่าเหล็กจะลงครับใครที่เตรียมจะกักตุนเหล็กก็ พอก่อนนะครับรอดูจังหวะเหล็กมันลงนะครับค่อยว่ากันนะครับ ตอนนี้ผมก็รอล็อตใหม่อยู่นะครับเหล็กที่เหลืออยู่ก็ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวพามาดูห้องโดเรมอนนะครับ นี่ครับสี สีที่ขายดีที่สุดอันดับหนึ่งคือสีสเปรย์สีบลอนด์ สีบลอนด์นี่ขายดีนะครับให้แนะนำเอามาลงไว้เลย ผมลงทีละสี่ห้าลังเลย ไม่ถึงเดือนหมดนะครับ เพราะว่ามันจะคู่กับเหล็กกาวไนท์นะครับ พอเราเขาเชื่อมเขาก็จะพ่นสีนี้สีบลอนด์ ขายดี นะครับส่วนยูเรียเรามาชั่งกิโลขายก็ได้ ลวดมัดเหล็กขายดีครับ รถเชื่อมร้อยเมตร นี่ครับ ห้องนี้ยังรกเหมือนเดิม โอเคนะครับ เหมือนเดิมครับเหล็กครับไอเกียร์ไขควง อุปกรณ์เครื่องมือช่างนะครับที่เราต้องมี อ่าช่วงนี้ก็ต้อง เป็นใบตัดหญ้านะครับ กำลังมาแรง เข้าหน้าฝนแล้วนะครับ ก็เตรียมหาไว้ขายกัน เยอะๆนะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้า ตอนนี้ประตูห้องน้ำผมหมดแล้วนะครับ ก็สั่งเข้ามาใหม่แล้ว ประตูอะไร คิ้วกระเบื้อง นี่ครับ ประมาณนี้ครับพวกสีพวกอะไรก็ ยาลงยาแนวออกเรื่อยๆนะครับน้ำมันสีทินเนอร์ ตะปูครับนี่ ตะปูก็ จะหมดอีกแล้วครับ ตะปูสกรูน็อต ดูครับเละเทะหมดเลยครับ ลูกค้ามาลื้อแต่ละทีก็ ไม่มีเวลาจัดนะครับก็หา ไม่รู้อะไรต่ออะไรครับนี่น็อตเยอะมาก <coughs> หลอดฟงหลอดไฟนะครับอุปกรณ์ไฟฟ้ามีนะครับร้อยท่อร้อยสาย สายฟองสายไฟ อ่า นี่ก็เป็นน็อตพวก น็อตพวกอะไรก็มี นะครับ ก็อยู่อย่างนี้แหละครับ อยู่อย่างนี้เลยครับ ประมาณนี้นะครับ ต้องรกๆอย่างนี้ครับถึงจะขายดีนะครับ ถ้าว่าเป็นระเบียบนี่มันขายไม่ออกนะครับ ต้องไว้รกๆนี่ครับ เพราะว่าลูกค้ามาทีไรก็ลื้อครับลื้อลื้อลื้อ ก็เลยรกแบบนี้ครับเพราะว่า หลายคน ก็ เป็นสินค้าขายดี นะครับก็เลยมันกระจัดกระจายแบบนี้ครับ สังเกตว่าตรงไหนเป็นระเบียบแสดงว่าไม่มีลูกค้าค้นนะครับ โอเค นะครับประมาณนี้นะครับทำไมว่าร้านผมรกจังก็ประมาณนี้ครับ อ่าช่วงนี้ก็เริ่มเงียบนิดหน่อย แต่ก็ออกเรื่อยๆเริ่มเงียบเพราะว่ามันช่วงทำนาเนาะ ฝนมันตกหนักแล้วก็ ตอนนี้ลูกค้าก็เริ่ม ไปไร่ไปนาไปสวนทำเกษตรกันนะครับ ก็ของพวกนี้มันอยู่ได้หลายปีไม่ต้องห่วงครับถึงไม่ซื้อก็ไม่มันไม่เสียหายนะครับไม่ซื้อก็ไม่เสียหายนะครับ เราลงทุนครั้งเดียว ผลกำไรตอบแทนระยะยาวนะครับ <coughs> นะครับของมันอยู่ได้นานนะครับ ส่วนเหล็กก็พยายามอย่าให้โดนน้ำนะครับโอเค ไม่มีอะไรมากครับผม ก็ สำหรับที่ เอฟ ซี โทรมาถามเรื่องภาษีนะครับ อ่าสี่ห้าคนนะครับ โทรมา ก็เยอะอยู่ครับ อ่าก่อนหน้านี้ก็มีนะครับ อ่าวันนี้ก็โทรมาสามคนนะครับ อ่าว่าร้านผมโดนโดนภาษีไปก็ หนักเหมือนกันนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ยกเลิกบัตรรูด แล้วนะครับ ขายเงินสด แนะนำให้ไปติดต่อที่สรรพากรก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปจังหวัด ไปที่อำเภอของตัวเองครับ ไปขอเขานะครับว่าต้องทำยังไง ขั้นตอน การ ยื่นภาษี นะครับ ก็ลองลองไปปรึกษาสรรพากรดูนะครับ ต้องเช็คยอดด้วยครับ อย่าให้เกินนะครับ พยายามอย่าให้เกินครับ ถ้าเกินนี่เป็นเรื่องนะครับนี่ ถ้าเกินนี่หนักเลยนะครับนี่ มันเดือดร้อนเลยครับ เราสู้เขาไม่ไหวครับ ตามกฎหมายนี่ มันเป็น ต้องยอมเขานะครับ ถ้าเขาเอาเรื่องมา ทำยังไงก็สู้เขาไม่ได้ เพราะมันเป็นกฎหมายมาแล้ว นะครับ ยอดเกินล้านแปดนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ